หอยแครงสด
ไม้ไผ่
แค่น่ากินมาก
อ่ะใส่ผักเอาตามใจชอบ
เราชอบอะไรเราใส่อันนั้นทุกคนเราก็หยิบใส่ไปเลยนะทุกคนนะข้าวโพดเราจะใส่ทั้งฝักก็ได้เราแบบไม่แคร์นะทุกคนนะอ่ะต่อแล้วก็อันนี้
ได้ อ่าฮะ ใช่ ความจริงมันจะเป็นเพราะอะไรเราก็ใส่ไปทั้งสองฝักฝักใส่เยอะมงเยอะมาแล้วก็ใส่ลงไป
อ๋อ ก็ใส่สองฝัก ฟองถ้าแบบเนี้ยนะเราจะกินไม่ไหวเว้ยมันจะกินไม่ได้เราต้องหักข้าวโพดก่อนไม่งั้นเราจะไปกัดยังไงข้าวโพดให้ลูกค้าแบบเนี้ยลูกค้ากินไม่ได้
จริง ตายแล้ว
อ่ะต่อครับต่อไปยังไงทุกคน ยำแซลมอนเขาจะหั่นเป็นแซลมอนเต่าๆพอหั่นเป็นแซลมอนเต่าๆเนี้ยมันกินง่ายแล้วก็มีไหลบัวด้วยแกนี่กินแซลมอนกับไหลบัวมันเข้ากันมากนะจอกให้ เปรี้ยวอมหวานจากน้ำผลไม้แท้ๆทุกคน
และที่บอกว่าที่ขายดีเลยก็คือตัวนี้
ใช่รสองุ่นเคียวโฮ
นี่รสองุ่นเกียวโฮ
มานะก็จะมาได้นะคือรออยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านดังใน TikTok ยำยำบายฟองทุกคน
มี3เมนูแนะนำนะยำทะเลรวมยำแซลมอนยำทะเลเดือดนะครับ
เชื่อดาก็กำลังทำเอง
ทำเอง
ไม่ได้มาเจอกันในรอบเกือบปีปะ
ใช่
เกือบปี
นาน
เปลี่ยนไปมากก็คือดูดีขึ้น แต่ไม่ดูดีกว่าเอาให้ดูดีแล้ว ทุกคนตอนนี้ติดติ๊กแล้วนะครับติดเลือดนะครับมียำเยลลี่ด้วยเพราะว่าติเอาเยลลี่ของเทโฮนะครับมาให้ฟองนะครับเป็น
นี่
เชฟใหญ่มาก
หอยนางรมตัวใหญ่ๆ
ครับ
ทำไมถึงกินแต่หอยเนี่ยมีหอยแครงอีกเหรอ
ใช่หอยแครง
แรงมาก
พ่อแม่ request มาให้หัดกินหอย
ของทะเลสดใหม่สะอาดนะจ๊ะ
นี่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราทำน้ำยำเลยจ้ะเนี่ย เอาแค่ข้าวโพดนะครับไม่ต้องเอาเลือดของพวกเขาไปด้วยนะ จะเอาเลือดใช้ไปด้วย
อ่า
อันนี้ทะเลเหรอ
อันนี้ทะเลรวม
อันนี้คือปูม้าสดนะครับเราก็ลวกสุกได้เลย ใครสุกไม่สุกบอกได้ใช่ปะ ถ้าเป็นมุมคนอะเอาอันนี้แต่ถ้าเป็นแบบของก็
ไม้ อ๋อ
หอยแครงสด
ไม้ไผ่
แค่น่ากินมากเปี้ยงลงไปนี่ Yes sir สวยนะกินมาก นี่อ่ะไม่อิ่มให้รู้ไป 3-4 คนหมดไหมเนี่ย น่าจะแบบคุ้มอยู่อ่ะเอาไปหารกันนะ
ยังไม่จบจ้า
ยังไม่จบอ่ะ feel แบบไข่แดงเค็มเดี๋ยวจิ้มเคียวโฮใส่ไปเลย
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
หอมเจีย
ลาดแบบนี้
ว แล้วก็
นี่โอ้โห
ปลากรอบ ปลากรอบก็ไม่ต้องกลัวนะฉันจัดเซตไว้หมดแล้วนี่เรียบร้อย350
อ๋อ น่ากินมาก
บาทไม่เวอร์ไม่วังนะคะ
เราก็จะได้น้ำยำไปแต่ว่าเราทำยำเลยอ่ะ
ใช่อ่ะ
โศกคือจำ
แต่ก่อนเนี้ยมันจะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราอ่ะพัฒนาแล้วเป็นน้ำ
เป็นน้ำแซลมอน
ถูกไหมเป็นใช่
เป็นน้ำอะไร
เป็นน้ำยำสำเร็จรูป
เป็นน้ำยำสำเร็จรูปอ๋อใช่
ใส่แค่พริกอย่างเดียว
ก็คือใส่แค่น้ำยำกับพริก แล้วก็ผงวิเศษเพื่อความอร่อยแล้วก็พริกแค่นั้นเอง
แค่นั้น ขันติเป็นคนกินเผ็ดน้อยนะคะทุกคนถ้าไม่งั้นเราจะให้เยอะกว่านี้
ใช่เรากินเผ็ด เธอแล้วแต่เธอใส่น้ำหวานไปให้ฉันยังอ่ะ
ใส่เลยนะ
เนี่ย อ๋อมันจบเลย
มันจบเลย
รอดเห็นป่ะแต่นั้นกดตะกร้ายำเลย
อ่ะ
<laughs> ปักหมุดด้วย
นี่ นี่จบเลยขันติเดี๋ยวเผื่อขันติไม่เชื่อแม่ขอช้อนหนึ่งคัน
ปลาต้มสุก ใส่แค่น้ำยำพริก
ใส่แค่อันนี้เลยอย่างเดียวเลยจบเลย
แล้วของ แล้วคือแกใครชอบเผ็ดชอบน้อยก็ใส่พริกน้อยพริกมากตามสไตล์ทุกคนมีของหลายอย่างมาอ่ะติขอตัวชิมน้ำยำนะครับกับตัวกุ้งก็เลยเพราะเป็น basic ของการกินยำเนาะจะเป็นยำกับกุ้งนะครับนี่ราดน้ำยำแซ่บๆลงไปมันกุ้งแบบนี้ขออนุญาตใช้มือช่วยเลยนี่ คือน้ำยำมันอร่อยอ่ะตัวของข้างในแค่สดคือผ่านแล้วของฟองอ่ะคุ้มไหมคุ้มเพราะว่าดูทุกคน350 บาทได้แบบเยอะมากๆอันนี้กิน 4-5 คนสบายเลยนะสุกสั่งสดบอกฟองได้ฟองบอกนะ สดมีความเค็มอยู่นิดๆแต่ว่าสดอยู่นะอร่อย กินกับน้ำยำเข้ากันเลยทุกคน ยำแซลมอนเขาจะหั่นเป็นแซลมอนเต๋าๆพอหั่นเป็นแซลมอนเต๋าๆเนี้ยมันกินง่ายแล้วก็มีไหลบัวด้วยแกนี่กินแซลมอนกับไหลบัวมันเข้ากันมากนะจอกให้ น่ะมันกรอบมันเข้ากันมาก อันนี้กินกับมะเขือเทศ นุ่ม หอยแครงฟองแกะทีละตัวเลยแกเอ้ย สดๆเขามั่งแบบไม่ได้แกะมาก่อนนะคือความสดอ่ะ เขามาแกะในตอนทำเลยทุกคนมันใช้เวลานิดหนึ่งแต่ว่าโอเคสดมากดูเนี่ย อร่อยมากตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก โรยแบบนี้เลยแกเอ้ย หอยแมงภู่คือตัวอย่างเงี้ย นี่ มันเอาจริงๆร้านยำหอยแมงภู่แบบนี้ปกติก็ได้อันสองอันนะแต่อันเนี้ยได้ต้อง 3-4 ตัวนะทุกคนนี่ดูในนี้อีกนี่กินกับน้ำยำแซ่บๆแบบนี้ ความสดกันเนาะ มันทำให้เข้ากันฉ่ำมาก ดี นี่บอกเลย ปลาหมึก เยี่ยม the best ที่สุดชอบนี้คือยำยกร้านมันคล้ายหมดได้ครบแต่หลักๆคือยำแซลมอนอยากให้ลองทุกคนไปลองก็ได้ยำยำบายฟองขอบคุณครับ